ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอจานลูก้า ดิมาเซโอนักข่าวคนดังเผยว่าเชลซีมั่นใจว่าจะสามารถต่อสัญญากับทีมอันเดรส คริสเตนเซ่นและเตียโก ซินวา2กองหลังได้อย่างแน่นอน สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ @sborobot หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ 2แนวรับคนสำคัญเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นโดยที่ผ่านมามีข่าวเรื่องการเจรจากันมาต่อเนื่องโดยเฉพาะในรายของคริสเตนเซ่นที่อายุการใช้งานยังอีกยาวไกล เซ็นเตอร์ทีมชาติเดนมาร์กมีข่าวทั้งเอซีมิลานและสเปอร์2สโมสรดังต่างก็อยากได้ตัวไปร่วมทีมแต่สิงห์บลูก็มีความมั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงได้ รายงานจากดีมาเซโอเผยว่าตอนนี้เชลซีเหลืออีกก้าวเดียวกับการตกลงสัญญาใหม่กับคริสเตนเซ่นโดยคาดว่าจะขยายเพิ่มออกไปอีก4ปีพร้อมออปชั่นอีก1ปีด้วย ส่วนในรายของซินวาที่เข้ามาช่วยให้ทีมแกร่งขึ้นชัดเจนและคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโธมัส ทูเคิ่ลคาดว่าจะไม่มีปัญหา เชลซีต้องเร่งเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับนักเตะที่เป็นไปได้เนื่องจากทีมซอแววจะเสียอันโตนิโอ รูดิเกอร์ที่จะหมดสัญญาในซัมเมอร์ปี 2022 เช่นกัน คืบหน้าสัญญาใหม่เตียโก้ขึ้นอยู่กับเวลา การต่อสัญญาฉบับใหม่ระหว่างเตียโก้ซินวากับเชลซีกำลังคืบหน้าไปมากตามรายงานจากฟาบิโซ โรมาโน ก่อนหน้านี้นักข่าวคนดังจากอิตาลีเคยรายงานออกมาเมื่อปลายเดือนที่แล้วว่าเชลซีพร้อมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กองหลังวัย 37 ปีไปพิจารณาเพราะสโมสรพอใจผลงานทั้งในและนอกสนามของแข้งรายนี้ ล่าสุดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโรมาโน่ระบุว่าจากการสอบถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตอนนี้เชลซีกำลังยื่นข้อเสนอไปให้แข้งบราซิลพิจารณาในเร็วๆนี้หลังจากทีมงานได้เตรียมเอกสารและเงื่อนไขรอไว้แล้วตามรายงานระบุว่าสัญญาฉบับใหม่จะมีไปจนถึงปี 2023 และขั้นตอนต่างๆดำเนินไปด้วยดีซึ่งตอนนี้เหลือรอแค่เพียงระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อทำการตกลงและประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ในกรณีของเตียโก้มีความสุขกับการได้ย้ายมาเล่นให้กับเชลซีตั้งแต่ปี 2020 รวมไปถึงบอร์ดบริหารและโทมัส ทูเคิ่ลเทรนเนอร์ใหญ่ที่มีความสุขกับผลงานของแนวรับวัย 37 ปีอย่างมาก พาทิกวิลากุนซือคริสตัลพาเลซให้สัมภาษณ์แทงกักถึงการพิจารณาคว้าตัวคอนเนอร์ กัลลาเกอร์มิดฟิลด์วัย 21 ปีจากเชลซีเพื่อนร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมทัพถาวรในตลาดซื้อขายนักเตะ กัลลาเกอร์ลงเล่นให้กับทัพปราสาทเรือนแก้วภายใต้สัญญายืมตัวจากสิงห์บลูและเขาเพิ่งตะบัน2ประตูให้กับทีมของวิเอร่าดับเอเวอร์ตันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยสกอร์ 3-1 นับเป็นประตูที่ 6 ของเจ้าตัวกับการลงเล่น 15 นัดให้กับทีมจนถึงเวลานี้ เขายังสามารถแสดงศักยภาพให้ได้เห็นอีกมากอดีตกัปตันทีมอาร์เซนอลกล่าวหลังจบเกม เขายังคงต้องจัดการกับความแข็งแกร่งของร่างกายและหาวิธีที่ดีที่สุดในการบริหารการใช้พลังของตัวเอง กาลาเกอร์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่เรามี เขาอุทิศทุกอย่างให้กับทีม และยังสามารถทำประตูได้ การมีมิดฟิลด์ที่สามารถทำได้ 10-15 ประตูต่อฤดูกาลนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่เรายังไม่พูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เรามีเขาอยู่ในทีมภายใต้สัญญา 1 ปี และยินดีที่จะทำงานร่วมกัน มันเป็นสถานการณ์แบบ win-win และเราค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสิ้นสุดซีซั่น อิลมาซาเจโรสื่อของอิตาลีรายงานว่าลาซิโอติดต่อไปยังเชลซีเพื่อหารือกับความเป็นไปได้ในการดึงเกป้าอาริซาบาราก้ามาร่วมทีม นายทวารวัย 27 ปีกลายเป็นผู้รักษาประตูที่แพงที่สุดในโลกหลังย้ายมาร่วมทีมเชลซีเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัว 71 ล้านปอนด์และเป็นกำลังสำคัญของทีมในทันที อย่างไรก็ตามการมาของเอดูอาร์เมนดี้ทำให้มือกาวชาวสเปนกลายเป็นตัวสำรอง โดยฤดูกาลที่แล้วลงสนามไปเพียง 14 เกม ส่วนปีนี้ลงเล่นแค่ 5 เกมเท่านั้น จากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทเผยว่าทางอินซีฟ้าขาวที่มีมาริโซ ซารีอดีตเจ้านายเป็นเทรนเนอร์อยากได้เกป้าไปร่วมทีม มีการติดต่อกับทางสิงห์บลูโดยหวังให้มาเป็นตัวแทนในระยะยาวของเปเป้เรนา ปัจจุบันเกป้ายังเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2025 โดยที่ผ่านมาช่วยทีมได้แชมป์ยูโรปาลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และ FA ครับ มาร์ติน คีโอนอดีตกองหลังของอาร์เซนอลยกย่องอันโตนิโอ รูดิเกอร์แนวรับของเชลซีว่าเป็นยอดกองหลังที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เซนเตอร์ทีมชาติเยอรมันเรียกจุดโทษให้ทีม 2 ลูกในเกมที่เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดหวุดหวิด 3-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาคว้า 3 คะแนนสำคัญไว้ได้หวุดหวิดซึ่งทางคีโอนชื่นชมรูดิเกอร์เป็นยอดกองหลังและเหนือกว่าตัวเอง เขาคือแรงขับเคลื่อนเชลซีอย่างแท้จริงผมชอบดูเขาเล่นมากๆคีโอนกล่าวผ่าน BBC Match of the Day ผมเป็นกองหลังที่เล่นด้วยความดุดันแต่ผมคิดว่าชายคนนี้อยู่ในอีกระดับ เมื่อเขาได้บอลเขาชอบลุยไปข้างหน้าแฟนบอลรักเขาเพราะเขาทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้สำหรับการเล่นเกมรับเขาก็ดุดันสุดๆเขาปิดประตูดุดันแข็งแกร่งและเป็นผู้นำจากด้านหลัง เขาเป็นคนที่น่ารำคาญที่ต้องเผชิญหน้าด้วยและเขาก็ทำได้อย่างโดดเด่นสำหรับทีม เดวิด เจมส์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษมองว่าท้ายที่สุดแล้วเชลซีจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เหนือ2คู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ ทั้ง3ทีมลุ้นแชมป์เบียดชนะคู่แข่งอย่างหืดจับในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยต้องอาศัยจุดโทษในการทำประตูชัยให้ทีมคว้า3แต้มเหมือนกัน โดยเฉพาะฝั่งสิงห์บลูที่ต้องรอถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บกว่าจะชนะแบบหืดจับแต่ทางเจมส์มองว่านี่คือชัยชนะที่คู่ควรและทีมของโธมัส ทูเคิ่ลจะเป็นทีมที่เข้าป้ายได้แชมป์ปีนี้ ผมยินดีที่พวกเขาชนะในเกมนี้เพราะพวกเขาคือทีมที่จะได้แชมป์สำหรับผมเจมส์กล่าวกับสเตเดียมแอสโต ผมเคยบอกว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นจ่าฝูงตอนคริสต์มาสโดยมองจากเกมที่รออยู่โปรแกรมของแมนซิตี้และลิเวอร์พูลนั้นง่ายกว่ามาก แต่ทุกคนต้องสู้เพื่อไปให้ถึงจุดนั้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นชัยชนะที่เหนื่อยยากสำหรับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้มันเป็นฤดูกาลที่ยากแต่ผมคิดว่าเชลซีคือทีมที่จะได้แชมป์ เมื่อคุณมองที่ลิเวอร์พูลด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้รวมกันคว้าชัยชนะ แน่นอนว่าพวกเขาจะไล่บี้กันไปติดๆ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ